พามาติดตามเหตุการณ์ที่ต้องเรียกว่าคุณพระช่วยของแท้นะคะ หลังจากที่ได้ไปช่วยโยมค่ะ ดึงรถจักรยานยนต์พ่วงข้างขึ้นจากคลองส่งน้ำค่ะ โดยทางทีมข่าวนะคะรายงานค่ะว่านี่เป็นภาพนะคะที่มีพระสงฆ์รูปหนึ่งในพื้นที่อำเภอพิมายกำลังช่วยญาติโยมนะคะใช้เชือกดึงเพื่อที่จะนำรถจักรยานยนต์พ่วงข้างที่ตกลงไปภายในคลองส่งน้ำชลประทานบริเวณถนนสายพิมายดงใหญ่ตำบลในเมืองอำเภอพิมายขึ้นมานะคะซึ่งรถจักรยานยนต์พ่วงข้างคันดังกล่าวนั้นเป็นของนางสาววีรนุชหอมหวนค่ะวัย 37 ปีที่ขับรถกลับมาจากการขายแตงโมพอมาถึงบริเวณที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะได้หักหลบรถ10ล้อจนทำให้เสียหลักตกลงไปภายในคลองส่งน้ำโชคดีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะแต่ก็ไม่สามารถที่จะนำเอารถจักรยานยนต์พ่วงข้างขึ้นมาจากคลองได้จึงได้โทรประสานให้ทางเจ้าหน้าที่ กู้ภัยนะคะได้มาช่วยเหลือค่ะแล้วก็ในระหว่างนั้นมีพลเมืองดีที่ขับรถผ่านมาพร้อมกับมีพระสงฆ์1รูป ได้จอดรถค่ะเพื่อให้ความช่วยเหลือโดยทางพลเมืองดีกับพระสงฆ์ค่ะจึงได้ช่วยกันใช้เชือกนะคะที่ติดรถมาด้วยลงไปผูกไว้กับรถจักรยานยนต์ก่อนที่ทั้งพระและโยมจะช่วยกันดึงรถจักรยานยนต์พ่วงข้างขึ้นมาจากคลองน้ำจนสำเร็จนะคะซึ่งก็ต้องถือว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้นั้นคุณพระช่วยของแท้เลยค่ะทางด้านนางสาววีรนุชเจ้าของรถจักรยานยนต์พ่วงข้างนะคะก็ได้กล่าวขอบคุณทางกู้ภัยแล้วก็พลเมืองดีที่มาช่วยเหลือแล้วก็ที่สำคัญก็มีการขอบพระคุณนะคะพระสงฆ์จากวัดบ้านจานตำราและก็คนขับรถที่ผ่านมาซึ่งกำลังจะไปซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างที่บ้านดงใหญ่นอกจากจะช่วยดึงรถขึ้นมาจากน้ำแล้วก็ยังมีการช่วยบรรทุกรถจักรยานยนต์พ่วงข้างของตนเองเนี่ยซึ่งไม่สามารถที่จะขับขี่ต่อไปได้นะคะพาไปส่งถึงบ้านเลยค่ะเพราะว่าวัดบ้านจานตำรากับหมู่บ้านของผู้ประสบเหตุเนี่ยนะคะอยู่ใกล้ๆกันก็นับว่าเป็นความโชคดีที่ได้มาพบเจอกับคนดีๆที่สามารถจะช่วยเหลือในเหตุการณ์ครั้งนี้ได้ค่ะ